สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบหกนาฬิการะทึกขวัญ ด้านหน้าห้างสรรพสินค้าและลานจอดรถ พบประชาชนทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินับร้อย วิ่งหนีตาย อลหม่าน จากการสอบถามทราบว่าก่อนเกิดเหตุ ชาวบ้านกำลังจับจ่ายใช้สอยอยู่ภายในบริเวณห้างตามปกติ จนมีชาวบ้านบางส่วนตัดสินใจหลบหนีเข้ามาอยู่ในร้านค้าอย่างโกลาหล มีพลเมืองดีพบเห็นผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน สี่ถึงห้า ราย ถูกคมกระสุนของคนร้าย รอความช่วยเหลืออยู่ด้านใน เจ้าหน้าที่จึงสั่งการให้ปิดพื้นที่บริเวณโดยรอบห้างจุดเกิดเหตุ เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลภายนอกเข้ามาเพิ่มเติม จนอาจจะได้รับอันตรายและยากต่อการควบคุมสถานการณ์ เป็นอีกครั้งที่ทั่วโลกคาดไม่ถึงว่านี่คือเหตุการณ์ในประเทศไทย ผู้ก่อเหตุและถูกจับกุม เป็นเด็กอายุเพียง สิบสี่ ปี อ้างหูแว่ว มีคนสั่งให้ทำ จึงก่อเหตุกราดยิง ช่วงแรกมีการพยายามรายงานว่าอาวุธปืนที่พบนั้น เป็นเพียงบีบีกันดัดแปลงซื้อมาจากในเว็บไซต์พร้อมกระสุน ในราคาหมื่นกว่าบาท และในโทรศัพท์ของน้องมีคลิปวิดีโอบันทึกภาพการซ้อม เปลี่ยนแมกกาซีนบรรจุกระสุนเก็บไว้เป็นคลังภาพ ก่อนเข้ามาก่อเหตุในห้าง และน้องยังได้ส่งภาพแมกกาซีนบรรจุกระสุนไปให้เพื่อนในแชท ก่อนที่จะเข้ามาก่อเหตุในห้างดังกล่าว ตำรวจซึ่งไม่ใช่แพทย์ รีบพูดกลบร่องรอยปัญหาอาวุธปืนเกลื่อนในสังคมหรือไม่ โดยกล่าวอ้างว่าเด็กมีอาการจิตเวช โดยพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือผบตร เปิดเผยว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น ผู้ก่อเหตุยังไม่สามารถให้การได้ มีประวัติการรักษาทางจิตเวชที่โรงพยาบาลราชวิถี และพบมีการขาดการรักษาไม่ได้รับประทานยารักษาโรคตามที่แพทย์กำหนด ขณะนี้ไม่สามารถให้รายละเอียดในเรื่องของประวัติครอบครัวได้ รวมถึงเหตุจูงใจที่ใช้ในการก่อเหตุ เพื่อไม่อยากให้เกิดพฤติกรรมเลียนแบบในสังคม ผบตร หน้าเดิมยังอ้างถึงอาวุธเป็นเพียงปืนที่เรียกว่าแบงก์กันหรือโมเดลอาวุธปืนที่ถูกดัดแปลงนำมาใช้กับกระสุนจริง แหล่งที่มาของปืนรวมถึงการทำอาวุธปืนเข้าไปในห้างสรรพสินค้าได้อย่างไร ยังไม่มีคำตอบอยู่ระหว่างการตรวจสอบพื้นที่เพิ่มเติม ในช่วงสถานการณ์ความเชื่อมั่นของตำรวจเสื่อมถอย ทำให้คำพูดของผบตรถูกตั้งคำถาม และไม่มีความเชื่อถือจากสังคมเท่าใดนัก ขณะที่ช่วงเวลาก่อนหน้านั้น สื่อหลายสำนักได้รายงานตรงกันว่าเยาวชนคนร้ายรายนี้ใช้อาวุธเป็นปืนกล็อก เก้า มม พบกระสุนถูกคนร้ายยิงจนหมดแมกกาซีน หลังเหตุสลดเกิดขึ้นมีผู้บาดเจ็บและซ้ำร้าย มีผู้เสียชีวิตสองราย สังคมถามถึงการใช้กฎหมายในประเทศไทย ซึ่งสวนทางกับความรู้สึกของสังคม และแน่นอนครอบครัวผู้ตายและผู้บาดเจ็บอาจไม่ได้รับความยุติธรรมหรือไม่ เราจึงพลิกกฎหมายเยาวชนประมวลกฎหมายอาญาหมวดสี่ ความรับผิดชอบในทางอาญามาตรา เจ็ดสิบสามถึงเจ็ดสิบหก มีการกำหนดเอาไว้ว่าถ้าผู้ก่อคดีเป็นเยาวชนต้องได้รับโทษที่ต่างกับผู้ก่อเหตุ ซึ่งบรรลุนิติภาวะดังนี้ ไม่เกิน เจ็ด ปีมาตรา เจ็ดสิบสาม ไม่ต้องรับโทษ เจ็ดถึงสิบสี่ ปีมาตรา เจ็ดสิบสี่ ไม่ต้องรับโทษ แต่ศาลมีอำนาจดำเนินการดังนี้ ว่ากล่าวตักเตือน เรียกบิดามารดาหรือผู้ปกครองมาตักเตือนด้วย วางเงื่อนไขให้บิดามารดาหรือผู้ปกครองระวังไม่ให้เด็กก่อเหตุตลอด สาม ปี และถ้ายังก่อเหตุร้ายอีกบิดามารดาจะถูกเพียงแค่ปรับครั้งละไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ถ้าอยู่กับบุคคลอื่นศาลจะเรียกบุคคลนั้นมาสอบถามว่าจะยอมรับเงื่อนไขของศาลหรือไม่ ถ้าไม่ยอมรับศาลจะสั่งให้นำตัวเด็กให้องค์กรที่เกี่ยวข้องไปดูแล การส่งมอบตัวไปอบรม ซึ่งหากต่อสู้คดีจนมีผลเยาวชน สิบสี่ ปีผู้ก่อเหตุอาจไม่ได้รับโทษทัน ตามดุลความผิดที่ก่อขึ้น นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่ตำรวจพูดว่าหูแว่วและรับรองว่ามีอาการจิตเวชยิ่งเป็นคำถามดังขึ้นในหัวใจของประชาชน จากเหตุการณ์ดังกล่าวภาพชัดเจนว่าเยาวชนรายนี้ได้พูดคุยส่งภาพการซักซ้อมเตรียมการและแต่งกายมาในชุดที่พร้อมก่อการหากเป็นความผิดความผิดที่เยาวชนได้ก่อขึ้นนั้นหากไม่ได้เป็นการบันดาลโทสะหรือไม่มีเจตนาก็อาจจะต้องมองถึงโทษทางกฎหมายที่เปลี่ยนไปเช่นเช่นการปรับปรุงกฎหมายของหลากหลายประเทศเช่นเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เด็กหญิงวัย สิบสี่ ปีที่เมืองปูซานถูกเด็กหญิงอีกกลุ่มหนึ่งรุมทำร้ายอย่างโหดเหี้ยมและทิ้งไว้ให้รอความตายอยู่ข้างทางแม่ของเหยื่อไม่เพียงเรียกร้องความเป็นธรรมแต่ถึงขั้นขอยกเลิกกฎหมายที่คุ้มครองอาชญากรเยาวชนที่ต่ำกว่า สิบแปด ปีซึ่งไม่ได้รับโทษเท่ากับอาชญากรผู้ใหญ่สังคมเกาหลีตอบรับข้อเรียกร้องนี้ด้วยการร่วมกันลงชื่อเรียกร้องให้แก้ไขกฎหมายจนได้ชื่อเกิน สองแสนห้าหมื่น รายชื่อซึ่งมากพอที่ฝ่ายการเมืองจะรับเรื่องไปพิจารณาในสภาและมีการเปิดวาระอภิปรายพิเศษภายในสัปดาห์เดียวกับที่มีการเปิดเผยเรื่องนี้ในโลกออนไลน์ซึ่งก็นับว่าฉับไวมากตามกฎหมายเกาหลีใต้เยาวชนที่อายุต่ำกว่า สิบสี่ ปีไม่ต้องรับโทษแต่อายุ สิบสี่ถึงสิบแปด ปีอาจจะต้องรับโทษสูงสุดถึง ยี่สิบ ปีทว่าในปี สองพันสิบเจ็ด กรณีมีวัยรุ่น สิบหก ปีในเมืองอินชอนลวงเด็กหญิง แปด ขวบไปฆาตกรรมหั่นศพอัยการเห็นว่าเป็นคดีที่ร้ายแรงจึงขอให้รับโทษสูงสุดจำคุก ยี่สิบ ปีแต่กระบวนพิจารณากฎหมายก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะทุกฝ่ายต่างก็มีเหตุผลหนักแน่นฝ่ายที่สนับสนุนให้มีการแก้ไขก็มีเหตุผลคือสถิติการก่ออาชญากรรมของเยาวชนที่เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆครั้งแรกๆก็มีการถกเถียงเรื่องการลดอายุการรับโทษคือเมื่อในปี สองพันสิบเอ็ด ซึ่งครั้งนั้นเกิดเหตุวัยรุ่น สิบสาม ปีฆ่าญาติผู้ใหญ่วัย ห้าสิบ ปีเพราะแค่ตักเตือนไม่ให้เล่นเกมมากเกินไปเหตุดังกล่าวสร้างความตกตะลึงให้สังคมเกาหลีเป็นอย่างมากและจากสถิติในเวลานั้นพบว่าเด็กอายุ สิบถึงสิบสี่ ปีก่ออาชญากรรมในปี สองพันสิบเอ็ด ถึง เก้าพันห้าร้อย ครั้งในปี สองพันสิบสอง เพิ่มขึ้นถึง เก้าพันเก้าร้อยยี่สิบแปด ครั้งจนกระทั่งปี สองพันสิบเจ็ด เกิดเหตุเด็กหญิงถูกรุมทำร้ายที่ปูซานมีการเปิดสถิติอีกครั้งก็พบว่าเด็กที่มีอายุ สิบถึงสิบสาม ปีก่ออาชญากรรมเพิ่มขึ้น เจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เฉพาะอายุ สิบสาม ปีนั้นเพิ่มขึ้นถึง สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หากปล่อยไว้เช่นนี้แนวโน้มจะยิ่งเลวร้ายลงเพราะเด็กที่ยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมกระทำความชั่วมากขึ้นเรื่อยๆวิวาทะนี้ยาวข้ามปีจนกระทั่งเดือนสิงหาคมปี สองพันสิบแปด รัฐบาลจึงประกาศลดอายุของผู้ที่เข้าข่ายอาชญากรลงจาก สิบสี่ เหลือ สิบสาม ปีพร้อมด้วยมาตรการต่างๆเพื่อป้องกันอาชญากรรมที่เกิดจากเยาวชนถึงขั้นมีบทสะท้อนจากซีรีส์เกาหลีเรื่องหญิงเหล็กศาลเยาวชนเล่าเรื่องราวคดีที่เกี่ยวข้องกับเด็กและเยาวชนที่มีอายุไม่เกิน สิบสี่ ปีกระทำความผิดใดๆอันก่อให้เกิดความเสียหายหรือก่ออาชญากรรมร้ายแรงส่วนกระบวนการเอาผิดอาชญากรที่เป็นเยาวชนในประเทศอื่นๆก็ล้วนได้รับการปรับปรุงตามสภาพสังคมทั้งสิ้นในฝรั่งเศสการกระทำผิดร้ายแรงไม่ได้รับการคุ้มครองพิเศษแม้มีการกำหนดให้เด็กที่มีอายุไม่เกิน สิบสาม ปีไม่ต้องรับโทษทางอาญาไม่ว่ากรณีใดๆทั้งสิ้นหรือเยาวชนที่อายุไม่เกิน สิบแปด ปีจะได้รับโทษอาญาเพียงบางส่วนแต่ถ้าเป็นการกระทำความผิดที่ร้ายแรงมากๆเด็กและเยาวชนนั้นจะไม่ได้รับการคุ้มครองที่เป็นพิเศษแบบนี้โดยการพิจารณาพิพากษาและการกำหนดบทลงโทษจะมีความรุนแรงต่างกันไปขึ้นอยู่กับความรู้สึกในการกระทำความผิดเป็นสำคัญ ซึ่งเด็กและเยาวชนที่กระทำความผิดอาญาในแต่ละช่วงอายุจะมีความรับผิดทางอาญาแตกต่างกันไปโดยเด็กหรือเยาวชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหกถึงสิบแปด ปีเมื่อต้องคำพิพากษาลงโทษจำคุกอาจถูกคุมขังในเรือนจำและอาจไม่สามารถอาศัยข้ออ้างในเรื่องความเป็นเด็กหรือเยาวชนมาเป็นข้อยกเว้นได้จึงได้มีการกำหนดโทษสำหรับเด็กหรือเยาวชนที่อยู่ระหว่างอายุ สิบสามถึงสิบแปด ปีโดยกำหนดอัตราโทษจำคุกไว้อย่างสูง ห้า ปีและมีมาตรการทางเลือกให้แก่การคุมประพฤติและการควบคุมอิเล็กทรอนิกส์การบำบัดโดยชุมชนเป็นต้นประเทศแคนาดาก็ได้กำหนดความรับผิดทางอาญาของเด็กและเยาวชนโดยถือเกณฑ์อายุขณะกระทำความผิดคือมีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีขึ้นไปแต่ไม่เกิน สิบแปด ปีเยาวชนที่กระทำความผิดอาญาของแคนาดาได้รับการพิจารณาและพิพากษาคดีในศาลเยาวชนและครอบครัวเท่านั้นไม่ต้องมีการโอนคดีเยาวชนไปยังศาลที่มีอำนาจพิจารณาคดีธรรมดาแต่ความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองไว้ก่อนความผิดฐานฆ่าผู้อื่นความผิดฐานพยายามฆ่าความผิดฐานมิได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายความผิดฐานข่มขืนผู้อื่นจนเป็นผู้ถูกข่มขืนได้รับอันตรายสาหัสหากเยาวชนได้กระทำความผิดร้ายแรงและพิจารณาพฤติการทั้งปวงแล้วเห็นว่าการลงโทษวิธีการสำหรับเด็กและเยาวชนไม่เพียงพอหรือไม่สามารถแก้ไขและบำบัดฟื้นฟูผู้กระทำความผิดได้ศาลก็จะมีคำพิพากษาลงโทษทางอาญาแต่ก่อนนั้นจะมีการไต่สวนพิจารณาสิ่งแวดล้อมต่างๆอย่างรอบคอบรวมทั้งเปิดโอกาสให้อัยการได้ปรึกษากฎหมายของเยาวชนและครอบครัวได้เข้าร่วมการพิจารณาด้วยหากท้ายที่สุดแล้วศาลมีคำสั่งให้ลงโทษทางอาญาก็จะมีโทษจำคุกดังต่อไปนี้ หนึ่ง ถ้าเยาวชนมีอายุระหว่าง สิบสี่ถึงสิบห้า ปีต้องคำพิพากษาให้ลงโทษอาญาสำหรับโทษอาญาในระดับการฆ่าคนโดยมีเจตนาร้ายและได้วางแผนไว้ล่วงหน้าฆ่าโดยเกิดจากสิ่งเร้าไม่ได้มีการเตรียมการหรือไตร่ตรองล่วงหน้าหรือจำคุกตลอดชีวิตจะได้รับมาตรการพักโทษหลังจากที่ต้องโทษจำคุกไปแล้ว ห้าถึงเจ็ด ปีเท่านั้น สอง ถ้าเยาวชนมีอายุระหว่าง สิบหกถึงสิบเจ็ด ปีต้องคำพิพากษาลงโทษอาญาสำหรับโทษทางอาญาในระดับนี้อาจจะต้องจำคุกตลอดชีวิตจะได้รับมาตรการพักโทษหลังจากที่จำคุกไปแล้ว สิบ ปี สาม ถ้าเป็นเยาวชนที่ สิบหก ปีถึง สิบเจ็ด ปีที่ต้องคำพิพากษาให้ลงโทษทางอาญาสำหรับโทษฐานที่มากขึ้นกว่าในข้อที่สองหรือการจำคุกตลอดชีวิตก็จะได้รับมาตรการพักโทษหลังจากที่จำคุกไปแล้ว เจ็ด ปี